บทที่สี่ สีเทาชูใจ พาสีเทาไปหามานี สีเทาไปหาโต โตดีใจ สีเทาก็ดีใจ สีเทาไปหาโตไวๆ มานีดีใจ ชูใจก็ดีใจ มานีมาหาชูใจไวๆ สีเทาชูใจพาสีเทาไปหามานี สีเทาไปหาโต โตดีใจ สีเทาก็ดีใจ สีเทาไปหาโตไวๆ มานีดีใจ ชูใจก็ดีใจ มานีไปหาชูใจไวๆ นี่มานีกับชูใจสีเทา เจ้าโต แบบฝึกให้อ่านว่า ปอไอไป ปอไอไป วอไอไว อไอไอ รอไอไล มอไอไม ตอไอไต หอไอไห สอไอใส ให้อ่านว่า จอไอใจ จอไอใจ นอไอใน ดอไอได สอไอใส ใจดีมีใจไปนามาไวชาดี สีใดใสดีในใจ ไปหาปีใดพาไป โตดีใจ ไปปีใด ไปไวไวไปทีไร ไปดีดี กาสีใด สีใสใส มีในใจ ไปในนา พาไปที ใสไวไว ให้อ่านว่า จอไอใจ จอไอใจ นอไอใน ดอไอได สอไอใส ใจดีมีใจไปนามาไวชาดี สีใด ใสดี ในใจ ไปหาปีใด พาไป โตดีใจ ไปปีใด ไปไวไว ไปทีไร ไปดีดี กาสีใด สีใสใส มีในใจ ไปในนา พาไปที ใสไวไว